เหมือนว่าคนดูของผมเนี่ยจะไม่ได้ติดตามผมเลยตั้ง 86% ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็สนใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ และแน่นอนว่าเรามีช่องทางทางด้าน Discord ด้วย นั่นก็คือ Adiphat Channel Server Discord นั่นเอง ซึ่งทุกคนสามารถเข้ามาจอย Discord ผมได้นะ ถ้าจะส่ง fan art หรือจะมาพูดคุยกันก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะ นานแสนนานมาแล้วก่อนที่จักรวาลจะถือกำเนิด ได้มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่กำเนิดออกมา นั่นคือความมืดมิดและความว่างเปล่าจนกระทั่งวันหนึ่ง Cosmic ตนแรกได้ถือกำเนิดขึ้น Cosmic Being ตนแรก นามคาน่า หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนาม Cosmic แห่งความมืดมิด เธอได้ริเริ่มที่จะสร้างดวงดาวต่างๆขึ้นมา และดาวเคราะห์ต่างๆขึ้นมา เพื่อให้จักรวาลนี้เต็มไปด้วยดาวเคราะห์และสิ่งที่น่าสนใจต่างๆ ในอวกาศ หลังจากที่จักรวาลเต็มไปด้วยดาวเคราะห์อันมากมาย คาน่า Cosmic Being ตัวแรก และเป็น Cosmic Being ที่ทรงพลังที่สุด เธอได้ตัดสินใจที่จะทำลายดาวเคราะห์ที่ไม่จำเป็นออกไปซะ และทำลายดวงดาวบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะเธอมองว่ามันมากเกินไป และอีกอย่างเหตุผลที่สำคัญคือต้องการสนองความสุขของตนเองและความสนุกเท่านั้น หลายพันปีต่อมา Cosmic Being ตนอื่นๆก็ได้ถือกำเนิดขึ้นออกมา อย่างเช่น Cosmic Being ที่มีนามว่า Celeste Cosmic แห่ง Celestial ซึ่งพลังของ Celeste นั้นคือพลัง Multikinesis หรือพลังในการบริหาร Multiverse ซึ่ง Celeste เป็น Cosmic Being ตัวที่ 2 และยังเป็น Cosmic Being ที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ Multiverse อีกด้วย Celeste นั้นก็ได้ตัดสินใจที่จะสร้าง Multiverse ต่างๆ ขึ้นมาในหลายๆพหุจักรวาล เพื่อที่จะซ้อนทับกับเอกภพให้มากที่สุด เท่ากับว่าเอกภพนั้นคือจักรวาลหลักที่สำคัญ ส่วน Multiverse คือจักรวาลย่อยออกไปในหลาย ๆ รูปแบบที่มีความเป็นไปได้ที่ไม่ที่สิ้นสุด หลาย ๆ ปีผ่านไป Cosmic Being ระดับต่าง ๆ ก็ได้เกิดขึ้นมาเช่นเดียวกัน หลาย ๆ ตนนั้นได้เกิดขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาก็มีหน้าที่ที่ต้องทำ เช่น มอบฝันร้ายให้กับสิ่งมีชีวิตในจักรวาล หรือแม้แต่การทำลายล้างพหุภพที่ไม่จำเป็น แต่ยังไงก็แล้วแต่หน้าที่ของแต่ละตนก็แตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดก็เพื่อรักษาสมดุลของจักรวาล Cosmic Being เป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงที่คุณไม่ควรจะยุ่งด้วย เพราะพวกเขามีข้อมูลบางอย่างที่คุณไม่ควรรู้อยู่ในมือของพวกเขา และแน่นอนว่าเมื่อคุณเผชิญหน้ากับพวกเขาแล้ว แล้วคุณได้ทำการต่อสู้กับพวกเขาแล้ว เมื่อถึงผลลัพธ์ของคุณเมื่อคุณพ่ายแพ้ ชะตากรรมของคุณอาจจะแย่กว่าความตายก็เป็นได้ และแล้วเมื่อการรวมตัวของ Cosmic Being ได้ครบขึ้นมา พวกเขาจะทำการตัดสินใจสร้างบางอย่างขึ้นมา นั่นก็คือสภาคอสมิก หน้าที่ของทุกๆคนในสภาคอสมิกนั้นคือดูแลสมดุลของจักรวาล และรักษาสมดุลของจักรวาล และปกป้องจักรวาลของพวกเขาเอง พลังของ Cosmic Being บางตนนั้นก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่ ว่าพลังของพวกเขานั้นคืออะไรกันแน่ เขาเป็นตัวตนระดับสูงของจักรวาลที่คอยควบคุมทุกๆอย่าง เพื่อให้ทุกอย่างกลับมาปกติและกลับมาสมดุลนั่นเอง หากมีบางอย่างผิดพลาด พวกเขาจะคอยแก้ไขให้ทำให้ทุกๆอย่างกลับมาปกติอีกครั้งหนึ่ง